Animal Speak
ถึงแล้ว สวัสดีครับ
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 เดี๋ยวแนะนำก่อนเลยปาร์คนี่คุณหมอโอ๊ต
ครับสวัสดีครับ
โหคุณหมอโอ๊ต
คุณหมอประจำสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย
น้องปาร์ค
อ๋อ
คุณหมอทำงานที่นี่ วันนี้เราจะมาได้ดูงูที่เจอได้บ่อยในประเทศไทย
อ๋อ
ครับผม
ที่เป็นงูพิษด้วย
โอ้งูพิษ
คุณหมอโอ๊ตนี่มีเรื่องเล่าให้ปาร์คเพียบ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
โอ้โหหมอพูดซะขนาดนี้แล้วหมอพาเข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับเชิญครับ
ไป ครับ
เราไปดูกันเลย
เข้าไปดูกันดีกว่าครับ
พอเราสองคนมาถึงก็ได้เวลาดูโชว์พอดี หมออ้อยและปาร์คขออนุญาตแวะชมการแสดงแป๊บหนึ่งนะครับ
สำหรับงูตัวแรกของเรานะครับ For the first snake of today we begin with the king cobra งูจงอางครับ เขางูเห่านะครับ ตามพฤติกรรม เวลาที่เขาถูกรบกวนเจอเหยื่อหรือเจอศัตรูเนี่ยจะส่งเสียงขู่ใส่เหยื่อใส่ศัตรูเสียงดังนะครับ ตัวนี้คืองูสามเหลี่ยมครับ In Thai we call งูสามเหลี่ยม พิษของงูสามเหลี่ยมออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเหมือนงูเห่าและงูจงอางเช่นกัน แต่ว่าพิษของเขาไม่ทำลายเนื้อเยื่อบริเวณที่งูสามเหลี่ยมกัดจึงไม่เกิดบาดแผลเนื้อตายและก็เนื้อเน่าครับ งูตัวนี้นะครับก็คืองูปล้องทองครับเป็นงูที่มีเขี้ยวพิษนะครับ แต่ว่าเขี้ยวพิษจะอยู่บริเวณด้านหลังของขากรรไกรบน เราเรียกเป็นงูพิษเขี้ยวหลัง ซึ่งเป็นพิษอ่อนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ งูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองเป็นชนิดที่พบเจอได้บ่อยนะครับ พบได้ทั่วไทยเราแล้วก็พื้นที่กรุงเทพด้วย
ตื่นเต้นใช่ไหมครับน้องๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อครับว่าที่หมอโอ๊ตเตรียมอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับงูไว้ให้พวกเราชมอีกบ้าง โอ้ย
โอ้ ย โอ้ย ของปลอมเต็มเลยหมออำผมเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใครจะเอางูของจริงมาให้ปาร์คดูใช่ไหมหมอโอ๊ต
ใช่ครับใช่
หลอกผมไม่ได้
มีโมเดล3อันให้ปาร์คดูเล่นๆก่อน แล้วก็จะเรียนรู้จากโมเดลกัน แต่ละโมเดลเนี่ยมันจะสอนปาร์คแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะทายสิโมเดลแรกเขาจะสอนอะไรปาร์ค
เรื่องโครงกระดูก
โครงกระดูกยังไงครับ
แล้วก็อันนี้น่าจะเรื่องฟันไหมฮะ
เรื่องฟัน นี่แหละ
นี่เรื่องอ๋อ อันนี้เรื่องสมองไหม
เรื่องสมองโอเคหมอโอ๊ตเฉลยดีกว่า
เกือบถูกครับเกือบถูกนะแต่ว่าอย่างตัวแรกเนี่ยถ้าดูสีนะจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับเพราะว่าโมเดลอันนี้เนี่ยเป็นโมเดลงูเหลือมครับ
ครับ
งูเหลือม
ชื่อคุณไหม
ลูกคุ้นๆนะครับ
เป็นงูมีพิษไหม
ผมว่าไม่มีนะงูเหลือม
ถูกต้องครับเป็นงูที่ไม่มีพิษครับก็คือจะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของงูไม่มีพิษ
ครับ
คำว่างูไม่มีพิษก็คืองูที่ไม่มีเขี้ยวพิษมันก็คืองูเหลือมนั่นเอง
ครับ
งูเหลือม
งูใช่ครับน้องจะเห็นว่าเนี่ย ไม่มีพิษแต่ทำไมอะไรแหลมๆเต็มไปหมดเลย
ฟันเต็มปากเลย
ใช่แล้วครับถูกต้องอันนี้คือเราอยากจะอธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่างูถึงแม้ว่าจะไม่มีพิษเนี่ยแต่ก็มีอันตรายครับเพราะว่า
ฟัน
ครับ
มีฟันที่จำนวนค่อนข้างมากแล้วก็ขนาดฟันเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
ใหญ่
ใหญ่นะครับแล้วก็ลักษณะคล้ายกับตะขอครับเพราะฉะนั้นโดนกัดไปเนี่ยแผล
อืม เวอร์ละ
ไม่ก็เวอร์ครับครับใช่ครับเกี่ยวแล้วก็อาจจะไม่น้อยกว่าโดนมีดบาดเลยนะบางที
มันก็จะ เกี่ยว เมื่อกี้ครับเห็นพี่โอ๊ตบอกว่างูเหลือมมันมีเขี้ยวเป็นตะขอใช่ไหมครับ
ครับมันจะ
งุมเข้าข้างในอย่างนี้ฟันจะอย่างนี้
ฟันครับทิศทางครับทิศทางเขาจะชี้นะครับชี้เข้าด้านในปาก
อ่า
ถ้าโดนกัดไปเนี่ยครับ
สมมติโดนกัดปุ๊บ
ปุ๊บมันก็จะเหมือนกับล็อกไว้นะครับ
ถ้างั้น
คือดึงไม่ออกเงี้ยดึงไม่ออก
ครับดึงไม่ออกนะครับ
แล้วถ้าเวลาโดนกัดนี่ควรดึงออกไหมผมเคยเห็นได้ยิน
ไม่ได้เลย
ไม่
ว่าเขาบอกให้ดึง
คว รครับก็อย่างที่บอกว่าฟันจะเป็นตะขอนะแล้วเรียงกันเหมือนเป็นใบเลื่อยเลยครับถ้าเกิดว่าเราพยายามกระชากออกอย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
จะเป็นแผลฉีกขาด
อืม
เยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนงูกัดจริงๆเนี่ย
อึ๊บ
ตัวใหญ่นะครับเราก็จะรอให้งูเขาปล่อยเองครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาแค่ คายปากออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแค่จุดๆๆเป็นแผลที่เป็นจุดๆๆที่เป็นรูเขี้ยว
แต่ว่าทะลุเนื้อไหมครับ
ก็ทะลุครับทะลุหนังเข้าไปนะครับถ้าฟันยาวหรือขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะทะลุถึงกล้ามเนื้อแต่ถ้า
ทะลุสิครับ ทะลุครับ อืม ครับ อืม
ฟันซี่เล็กๆนะครับก็ไม่ทะลุครับก็อยู่แค่ตรงผิวหนังไม่ถึงกล้ามเนื้อนะครับ
โอ
ครับ
ก็แล้วแต่ขนาดงูด้วย
้ ถ้างั้นเวลาโดนงูกัดก็ไม่ต้องดึงออกก็ปล่อยไว้เฉยๆตั้งสติ
ควรจะตั้งสติก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่าครับส่วนใหญ่แล้วงูเนี่ยกัดเนี่ยเขาไม่ได้ล็อกขากรรไกรไว้หรอกครับเขากัดเพื่อสั่งสอนหรือตกใจเนี่ยกัดแล้วก็ปล่อยเลยนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโดนกัดปุ๊บแล้วเราไป ตีเขาก็จะตกใจครับแล้วก็จะกัดแน่นขึ้นเผลอๆรัดด้วยนะครับ
อ๋อ
ต่อมาตัวนี้ปาร์ค
เมื่อกี้ดูฟันงูไม่มีพิษแล้วมาดูฟันและเขี้ยวของงูมีพิษกันดีกว่า
โอ้ มันดูเล็กกว่าอัน
ใช่ครับ
เมื่อกี้เยอะเลยนะครับ
ครับอย่างที่พี่บอกว่าจำนวน ฟันนะครับถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ย
น้อยกว่าเยูอะเลย
ง พิษนะครับจะน้อยกว่างูไม่มีพิษครับ
อืม
แต่ว่าเขามีการวิวัฒนาการ ให้เป็นฟันที่เป็นเรียกว่าเขี้ยวครับ
ฟันไม่มีพิษเนี่ยส่วนใหญ่สองแถวใช่ไหมฮะนี่
นี
ใช่ครั่บแล้วก็ด้านบนสี่แถว
อ่า อ่า
นะครับด้านบน
โห
ใช่
สี่แถวเลยเห็นไหมครับ
เห็นไหม
เยอะ
เยอะเลยนะ
แต่อันนี้ดูน้อยกว่า
อันนี้มีแค่นี้เอง
ครับก็จะมีฟันส่วนใหญ่จะเป็นขากรรไกรด้านล่างจะมีฟันอยู่นะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ย
อ่า ครับ
จะเป็นเขี้ยวพิษครับ
โอ้ยสำคัญตรงนี้นี่เอง
จะมีเขี้ยวพิษสำคัญตรงนี้ครับ
สำคัญตรงนั้นแหละ
เขาวิวัฒนาการนะครับลดจำนวนฟันลงแต่ขอเพิ่มเขี้ยวมาเพื่อใช้ในการล่าเหยื่อครับ
โอ้ ดูสิเฮือ
อ่า
เห็นป่ะ
แล้วมีเขี้ยวพิษ
นะครับก็จะเป็นสี่แถวเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าแถวด้านนอกเนี่ยจะไม่มีฟันนะจะเป็นเขี้ยวแทน
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
เห็นไหมครับ
อ๋อด้านนอกนี้แทนที่จะมีฟันกลายเป็นเขี้ยวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
โอ้นี่ความแตกต่างกั้นปาร์คนี่
มีเขี้ยวพิษแค่สองเขี้ยวใช่ไหมครับ
ก็ในสถานะปกติก็จะมีสองเขี้ยวพิษ
แล้ว
อ้าวแล้ว
นะครับ
มีสถานะอื่นด้วย
สถานะไม่ปกติอะ
มีสถานะไม่ปกติด้วยเพราะว่างูเวลาเขาล่าเหยื่อเหยื่อก็ต้องดิ้นต่อสู้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วแค่เขี้ยวบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการหักได้ครับเพราะ
ครับ ครับ อ้าว
อืม
ฉะนั้นเขาจะมีการสร้างเขี้ยวสำรอง
เขี้ยวสำรอง
อ๋อ
ใช่ครับเป็นเขี้ยวที่ลักษณะเหมือนกับเขี้ยวปกติแหละแต่ว่าจะซ่อนอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นะครับจะซ่อนอยู่ข้างหลังพอถ้าเขี้ยวหลุดไปเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะมาแทนที่ได้เลย
อ๋อมีมีดพกมีมีดพก
ใช่ครับ
เอาแล้วถ้าสมมุติว่าเขี้ยวพิษหลุดแล้วเขี้ยวสำรองก็หลุดอย่างนี้มันก็กลายเป็นงูไร้พิษเลยสิครับเนี่ย
อืม
ไม่ครับก็ยังมีพิษอยู่ครับแล้วก็พอเขี้ยวสำรองหลุดใช่ไหมครับมีเขี้ยวสำรองของเขี้ยวสำรองอีกทีหนึ่งครับ
เอา เอา
<laughs> มีสำรองสำรองมาเรื่อยๆครับ
คือ ฟันมันงอกยาวได้ตลอดชีวิตอะปาร์คถ้าหลุดไปก็ขึ้นมาทดแทนใหม่
ครับ
งูพิษก็คืองูพิษปาร์ค
เออ
มันไม่มีทางที่จะไม่มีเขี้ยวมันก็มีเขี้ยวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็การที่เป็นงูพิษเนี่ยไม่ใช่มีเขี้ยวจะเป็นมีพิษอย่างเดียวมันต้องมีต่อมพิษด้วย
ใช่ครับ
ต่อมพิษอยู่ตรงไหนอ่ะ
ต่อมพิษ
นี่ครับ
นี่
ต่อมพิษนี่ครับจะอยู่บริเวณด้านหลังตาของงูครับนี่คือ
อ๋อผมนึกว่าสมองสิ
ครับ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อครับตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อแล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับคือต่อมพิษครับต่อมพิษจะอยู่บริเวณด้านหลังตาของงูครับเป็นต่อมน้ำลายครับ
เอ้า อืม
ต่อมน้ำลาย
ต่อมน้ำลายเรามีน้ำลายใช่ไหมครับ
พิษมาจากน้ำลาย
ใช่ครับงูเนี่ยแต่ก่อนไม่มีพิษใช่ไหมครับแล้วก็ตามการวิวัฒนาการของเขาเนี่ยก็จะมีการพัฒนาให้น้ำลายเนี่ยมีสารพิษขึ้นมานะครับแล้วก็ถูกกักเก็บไว้ในต่อมน้ำลายนั่นเอง
อืม
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าเราไม่ได้โดนเขี้ยวแล้วโดนน้ำลายมันก็เป็นพิษหรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าเป็นงูพิษนะครับการโดนพิษก็คือการโดนน้ำลายนะครับแต่ว่าเป็นน้ำลายที่มีพิษมันคือต่อมพิษ
เอาเป็นว่าไปเรียนรู้เรียบร้อยโอเคไหม
โอเค จบแล้วใช่ไหมครับ
ยังมีเซอร์ไพรส์ปาร์ควันนี้
เซอร์ไพรส์อะไร
อ้าวปาร์คไม่ชอบเซอร์ไพรส์เหรอหมอโอ๊ตเก็บของเซอร์ไพรส์ไว้เลย
เซอร์ไพรส์ จริงเหรอโอ้ยอะไรอะครับ
จริง หมอโอ๊ตมีอะไรครับวันนี้
ก็มีงูตัวเป็นๆครับเมื่อกี้น้องบอกพี่มีแต่ของปลอมใช่ไหมจริงๆที่นี่งูเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวอย่าง
มีกูเป็นเลยป้าไปดูดิ
บางตัวมาให้ดูกัน
นี่
นะ
นี่ป้าไม่ใช่ อันนี้ตัวปลอม
อันนี้ก็ตัวปลอมนะครับ
นี่ก็ตัวปลอม
ผมไม่ชอบเซอร์ไพรส์อย่างนี้เลยอะ
ไม่ชอบเหรออ่ะของจริงแล้วปาร์ค
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
อ่ะปาร์คมายืนเดี๋ยว
เดี๋ยว
หมอกับปาร์คต้องยืนยังไงครับ
ใกล้ๆกันเลยครับตรงนี้
ใกล้ๆปาร์คตรงนี้
ครับยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนะครับ
ปาร์คยืนนิ่งนะเดี๋ยวหมอยืนตรงนี้เดี๋ยวหมอลอง
เดี๋ยวทำไมรักฟ้าอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาดูงูเป็นๆ
อ่ะ
ใกล้ๆตัวแรกดีกว่านะครับอย่างตัวแรกเนี่ยเป็นงู
ครับ
ในกลุ่มงูไม่มีพิษครับงูไม่มีพิษก็คืองูที่ไม่มีเขี้ยวพิษแต่มีอะไรครับ
ครับ มีฟัน
ใช่ครับเยอะใช่ไหมครับประเทศไทยเราเนี่ยงูไม่มีพิษก็หลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็แต่วันนี้เนี่ยที่พี่จะให้ดูตัวแรกเนี่ยไม่ใช่งูของไทยเราแต่คนไทยเราเลี้ยงเยอะครับ
อ้าว
รู้ไหมว่ามีคนเลี้ยงงูด้วยคนทั่วๆไปเลี้ยงงูนะ
ผมก็เคยเห็นนะแต่มันคงไม่มากอะ
มากจริง
มากนะมากนะ
จริงเหรอ
คนเลี้ยงงูเยอะ
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
เป็นสัตว์แต่ว่างูเนี่ยมันจะมีงูที่แบบสุภาพงูสำหรับผู้เลี้ยงเริ่มต้นปาร์คจำไม่ได้เหรอตัวเนี้ยลายอย่างเงี้ยปาร์คจำได้ยัง
ใช่ครับ คุณไหม
เราเคยไปดูมาแล้ว
มันคุ้นๆ เอ๊ะใช่ตัวที่ตัวสัตว์เลือดเย็นตัวนั้นไหม
เนี่ยงูหลามบอลไงบอลไพทอน
อ๋อบอลไพทอน
ใช่ครับ
แหมทำไมจำไม่ได้เธอจำไม่ได
จำได้ละ
เนี่ยครับก็จะเป็นงูที่ค่อนข้างน่ารักคนนิสัยไม่ค่อยดุร้ายครับเวลาตกใจก็จะขดตัวเป็นลูกกลมๆลูกบอล
้ อ่า อ่า อ่า
อ๋อกลายเป็นลูกบอล
นะครับ ใช่ครับ
ตัว
แต่ว่า
นี้เราไปดูกับปาร์คมาเรียบร้อย
โอเคครับ
สบายมาก
ไม่ น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ไม่น่าตื่นเต้นโอ้โหเห็นไหมเขี้ยวมันเห็นไหม
จิ๊บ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 
นี่ครับ
เขี้ยวมันนี่สี่แถวนี่เห็นไหม
นี่ครับจะเห็นว่าข้างบน ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นงูกลุ่มงูพิษเขี้ยวหลังครับ
เขี้ยวหลัง
อ่า
ที่ดูเมื่อกี้มันมีแต่เขี้ยวอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
อ้าวนั่นมันโมเดลไงโมเดลเป็นงูพิษเขี้ยวหน้าแต่จริงๆเนี่ยก็เมื่อกี้ที่เราไปดูโชว์มาไงมันก็มีงูชนิดหนึ่งที่เป็นงูพิษเขี้ยวหลังแต่วันนี้เนี่ยหมอโอ๊ตจะเอางูพิษเขี้ยวหลังอะไรมาโชว์ครับ
ตอนนี้จะเอางูเขียวปากแหนบมาโชว์ครับ
ส่วนใหญ่พิษเขี้ยวหลังเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะไม่ค่อยรุนแรงส่วนใหญ่เลย
โดนกัดก็จะแค่
ปวดบวมนะครับแต่ถ้ามีอาการแพ้ก็อาจจะเกิดการแพ้รุนแรงได้เหมือนกัน
ปวดบวม แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่แล้วพิษจะไม่แรงเท่าเขี้ยวหน้า
แล้วแต่คนด้วย ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็
เอานี้เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวให้ป้ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ได้ครับได้ครับขยับมานิดหนึ่งได้นะครับ
ป้ามาอยู่นี้ โอเค
นี่ครับพอดี ตัวนี้ค่อนข้างเชื่องนิดนึงนะครับก็เลยใช้มือเปล่าจับได้
อ๋อ อ่า
นะครับก็ อย่างตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของงูพิษเขี้ยวหลังได้เหมือนกันนะครับเป็นงูอยู่ในประเทศไทยด้วยชนิดนี้ก็ดูจากบริเวณ
ครับ ครับ ครับ
จะ
ดูปากสินะ
ใช่ครับตรงปากจะแหลมเฟี้ยวเลยเห็นไหม
ปากแหลม
ปากแหลม
นี่แหละครับชื่องูเขียวปากแหนบ พิษอันตรายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเจอคนไทยมันก็
อ่า ตาย
ตายครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะโดนตีตายหมดเลยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเจองูเนี่ยมักจะทำสองอย่างคือ 1วิ่งหนี
วิ่ง วิ่งกับตี
กับ 2ตีให้ตาย
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วงูมันจะตายเพราะว่าคนเนี่ยเห็นงูอะไรก็ตีหมดนึกว่างูพิษหมดไงคือไม่รู้เลยว่าศึกษาว่าเป็นงูอะไรเจองูเขียวไม่พิษมีพิษตีหมด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีก่อน งูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเขาคอยควบคุมประชากรพวกหนูพวกสัตว์เล็กๆเอาไว้ด้วยในธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
ครับ
วิ่งหนีแล้วงูมันจะเลื้อยตามไม่ทันเหรอครับมันถูกแล้วเหรอ
ส่วนใหญ่ถ้าวิ่งจริงอ่ะตามไม่ทันหรอกใช่ไหมครับหมอโอ๊ต
ครับอย่างแรกเลยตามไม่ทันอย่างที่สองมันไม่ตามครับงูเขาไม่มีความอาฆาตแน่นอนนะครับ
อ้าวแล้วมันถูกต้องไหมครับที่วิ่งหนี
ถูกต้องไหมถ้าเกิดเราเจอไกลๆครับเราวิ่งหนีได้แต่ถ้าเจอใกล้ๆเนี่ยการวิ่งเนี่ยอาจจะทำให้เขาตกใจแล้วก็อาจจะฉกได้ครับ
อ่า อ่า ยืนนิ่งๆก่อน
ยืนนิ่งๆก่อน
เหมือนเราเจอหมาดุๆไหม
เจอนิ่งแล้วก็ค่อยๆถอย ช้าๆเพราะงูเวลาเห็นอะไรเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยเขาจะตกใจแล้วก็บางทีฉกป้องกันตัวเองไงตั้งสติคิดถึงพระคุณ
ครับ ใช่ครับ ครับ
พ่อแม่ไว้
ต่อไปก็เป็นงูพิษเขี้ยวหน้าแล้วก็คนไทยเจอบ่อยด้วย
ร้ายแรง
ทำไมครับ
ร้ายแรงด้วยครับ
งูเห่า
ใช่ครับ
ปาร์คเธอไปก้าวหนึ่งคือระยะเนี้ยถ้างูอยู่บนโต๊ะเนี่ยฉกเราไม่ได้ละใช่ไหมครับ
ครับ
เราอยู่ระยะปลอดภัยนะครับถ้าเป็นงูพิษจริงๆเนี่ย เราจะไม่ใช้มือเราจับนะครับเราจะมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองด้วยนะ
อ๋อ
นี่ฮุกเขาเรียกฮุก
เนี่ยครับเวลา เราถือครับก็จะ
ครับ
เวลาเราทำงานก็จะใช้อุปกรณ์ในการจับนะครับที่นี่ก็จะใช้เป็นตะขอเกี่ยวงูแบบนี้เห็นไหมครับก็ไม่ได้แผ่แม่เบี้ยไม่ได้กลัวอะไรเพราะเราไม่ได้ทำให้เขาตกใจ
ครับ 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 ครับ
นะครับ
งูจะแผ่แม่เบี้ยก็ต่อเมื่อตื่นเต้นตกใจหรือป้องกันตัวครับ เราดูแค่นี้พอเราจะไม่เอามาจับเล่นปั๊ก
ครับ ใช่ครับไม่ควรครับไม่ควรแน่นอน
เราจะดูแค่นี้ครับพอแล้วครับปั๊ก ดีไหมปั๊ก
ดี
อันนี้เป็นงูพิษเขี้ยวหน้าตัวที่หนึ่งนะครับที่เห็นกันไปเมื่อกี้งูเห่าแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นงูพิษเขี้ยวหน้าแต่ว่าเขี้ยวยาวก็คือเป็นตัวแทนของงูกลุ่มงูอะไรครับจำได้ไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อ
อืม
ผมว่าจำไม่ได้เฉลยเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวดูงูเขียวหางไหมครับ งูตัวนี้เนี่ยเป็นงูที่ มีพิษนะครับแล้วก็เจอได้บ่อยด้วยอันตรายอย่างหนึ่งก็คือมีพิษเขี้ยวหน้าเขี้ยวยาวแล้วก็มีอวัยวะตัวจับความร้อนครับที่เรียกว่าพิษออร์แกน
ครับ อืม อืม น้องๆจำพิษออร์แกนที่หมออ้อยเคยอธิบายไว้ในตอนสัตว์เลี้ยงเลือดเย็นได้ไหมครับ พิษออร์แกนก็คืออวัยวะที่เอาไว้สำหรับรับสัมผัสความร้อนเพื่อช่วยในการล่าเหยื่อนั่นไงครับ
เดี๋ยวดูปกติเขาเป็นงูที่ชอบอยู่บนกิ่งไม้นะครับ
โอ้โหน่ากลัว
เราต้องเอากิ่งไม้ไว้ให้เขาตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับเวลาเราเลี้ยงงูเนี่ยเราก็จะ พยายามให้เขารู้สึกปลอดภัย
ครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุดนะครับแล้วก็มีกิ่งไม้เขาอยู่ด้วย
เห็นไหมเห็นหางวะหางเป็นหางไหมเห็นไหม
ครับหางไหมแล้วก็งูกลุ่มนี้เนี่ยหางเขาพิเศษอย่างหนึ่งครับ
อ๋อหางไหม
ครับ
เขาใช้ในการยึดเกี่ยว
ครับ
สิ่งของได้ดีอย่างที่เห็นครับ
เห็นไหม นิดเดียวเอง
ใช่ครับ
เกี่ยวกิ่งไม้ได้อย่างเงี้ย
แข็งแรงเหมือนกันนะครับ
ครับ
แข็งแรงมากเลย น้องๆทางบ้านเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งของป้องกันงูกันมาบ้างไหมครับ วันนี้หมออ้อยและปาร์คจะพามาทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ที่เขาว่ากันว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ช่วยป้องกันงูได้ มันจะจริงหรือไม่ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
พี่โอ๊ตครับ อันนี้คือพื้นที่ทดลองเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับที่ทางสถานสภาเราได้เตรียมไว้ให้ด้วย
โอ้ ยใหญ่
เราจะทดลองอะไรบ้างปาร์ครู้ไหมวันนี้
ไม่รู้เลยครับ
วันนี้ที่หมอเตรียมมานะ มะนาว
นาว
มะกรูด
โอ้
กระดิ่งเขาบอกกระดิ่งไล่งูได้
โอ้โห โอเคครับ
น้ำมันก๊าซอันสุดท้ายเด็ดมากครับหมอโอ๊ต
ครับ
เขาบอกว่ากรวดไล่งู
กรวด กรวดเหรอครับ
ก็งูเวลามันเลื้อยมันเจอที่ขรุขระปุ๊บขี้เกียจเลื้อยครับ
โอ้
กลับไปเลื้อยที่เดิมดีกว่าเรียบ
โอ้ เดี๋ยวต้องลองดูครับ
ลองดูครับเคยลองยังครับ
ไม่แน่ครับ ไม่เคยครับไม่เคย
แต่ว่าไอ้ที่เขาบอกว่ากำมะถันกับปูนขาวเป็นไงฮะ
บุญขาว ก็จากการทดลองหลายๆครั้งนะครับ <laughs> ยังไม่เห็นความกลัวของงูเลย
วันนี้ผมก็เลยเอานั่นออกไปเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ากำมะถันกับปูนขาวเนี่ย
ได้ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้กันงูเลย
ได้ครับเดี๋ยวลองมาดูกรวดดีกว่าผมสนใจมาก
งูเนี่ย งูนี่ถ่ายปูนขาวอย่างนี้นะนี่นึกว่าทาแป้ง
<laughs> ครับ แล้วเดี๋ยวต้องขอเชิญพี่ผู้ช่วย
ได้ครับ
มาด้วยครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
เชิญเลยครับพี่นี่พี่บุญนำครับ
สวัสดีครับ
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 อ่า
เขาบอกกันว่าผิวมะกรูดเนี่ยมันจะมีกลิ่น เห็นไหมหอมไหม
หอมหอมหอม
หอมนะหอม หิวเลยอ่ะเราวางไว้ตรงนี้แล้วงูจะกลัวจริงก็ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาดูนะพี่เขาเราจะเอางูลงแล้วตรงตำแหน่งที่เราล้อมสายสิญจน์
ครับครับ <laughs> สายสิญจน์เป็น
กันไว้ให้ไม่ให้งูออก
ไม่ใช่ผี
โหยสายสิญจน์ได้ผลเนี่ยไม่กระดิกเลยเนี่ยดูดิสายสิญจน์มะกรูดเราเนี่ยได้ผล
เห็นว่าเขาพยายามหนีครับ
อ๋อหนี
อันนี้คือกลัวมะกรูดจริงๆใช่ไหมฮะ
ต้องลองดูก่อน
เดี๋ยวต้องลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับ
อ๋อ
ให้เขาปรับตัวก่อน
ตอนนี้เขาเริ่ม คิดว่าทางนู้นหนีไม่ได้แล้วเราหนีทางนี้ดีกว่า
อ้าวผ่านไม่ได้เฉยเลย
นั่นไง
เดี๋ยวผมว่าผมเพิ่มมะกรูดดีกว่าครับ
ได้ครับ
ครับ
มา มะกรูดมันคงน้อยไปใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ลักษณะการเลื้อยอย่างนี้คือเขากลัวหรือว่าเป็นการเลื้อยปกติครับ
เป็นการเลื้อยปกติครับเป็นการเลื้อยเพื่อหาที่หลบที่ซ่อนนะครับนี่ครับเลื้อยผ่าน
นี่ไง หนีไปอีกแล้ว
สบายเลย
ใช่ครับ
โอ้จบกันมะกรูดกันงู
ก็
เขาคนนั้นหลอกเราอีกแล้วปาก คราวนี้เรามาลองมะนาวบ้างเดี๋ยวเราใส่ดูว่าจะกลัวไหม
ได้เลยครับ
มะนาวพร้อมแล้วครับ
ครับ
งูพร้อมไหมครับเนี่ย
งูพร้อมครับ
โอ้โห
วางเลย โอ้โหคราวนี้จ้องมะนาวแล้วครับคุณหมอ
ครับ
ใช่ สักพักหนึ่งดูซิว่ากลัวหรือไม่กลัว เป็นไง ข้ามผ่านมะนาวมาละ
อืม สบายมาก เจอมะกรูดต่ออีก
เป็นไงล่ะมะกรูดนี่กลัวไหมกลัวไหม ถัดมาเลยปาร์ค
นี่กระดิ่งผมรู้เพราะว่าเวลางูเจอเสียงกระดิ่งมันจะตกใจมัน
อืม
ยังไงงูได้มาไง
ก็จะ นี่เวลางูเลื่อยมาใช่ไหมเจอดิ่งกิ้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 งตกใจ
กระดิ่งปุ๊บ หันเลย
ผมหนีไปเลย
เป็นไงความเชื่อนี้
อืมไม่ค่อยน่าเชื่อนะครับอย่างแรกเลยงูไม่มีหูครับ
อ้าว
มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริง
แล้วกระดิ่งสั่นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ๆอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนก็ได้เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
อ๋อ สงสัยต้องใช้กระดิ่งเท่านี้
ถ้ากระดิ่ง
งูกลัวครับเพราะว่าหล่นทับตาย
ใช่ครับใช่ครับ
ไอเนี่ยไม่อันนี้ลองจะลองไหม
อ่ะเดี๋ยวลองครับต้องลอง
เอาลอง
ลองได้ครับลองได้
ครับ
เนี่ยดูสิ
อ้าว นี่ไง
มัน
อ้าว
มา
เล่นกระดิ่งมั้งเนี่ย
มันเล่นนี่ครับคือมันเห็นเราขยับเนี่ยครับเราขยับมันก็เลยจะมองตามนะครับ
โอ้หมอครับกระดิ่งผมก็เป็นของเล่นไปแล้วอ่ะ
ก็
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
มันไม่ได้ยินก็บอกแล้วงูไม่มีหูจะไปกลัวอะไรกระดิ่ง ทดสอบใหม่อีก2อย่างพร้อมกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เอาอะไรครับ
น้ำมันก๊าซกับ
กวด
กรวด
กรวด คราวนี้ทั้งกรวดทั้งน้ำมันก๊าซ พร้อมหมดแล้วตรงนี้เรามีหมดทุกมุมนะ
ครับ
กรวดน้ำมันก๊าซมะนาวมะกรูด
ครับ ครับ
กระดิ่ง
กิ้ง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 
โอเค
พร้อมหมดเลยเดี๋ยวรวมกันหมดทุกอันเลยเอามา
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
วันนี้เราก็ได้ทดสอบแล้วว่าสิ่งที่คิดว่างูจะกลัว ไม่กลัวอะไรเลยเริ่มตั้งแต่มะกรูดมะนาว
ครับ ครับ
ซึ่งเราคิดว่าไอสารหอมระเหยของมันเนี่ยจะช่วยขับไล่งูได้เป็นไงครับ
กลิ่น
ไม่มี
ไม่มีครับ
สบาย
เลย
ไม่มีปฏิกิริยา
สบาย
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
อะไรเลย ครับ
ลองมาเมื่อกี้อีกอันหนึ่งที่เราลองก็คือกระดิ่ง
ครับ
ถ้าเรารู้อนาโตมีของงูรู้กายภาพของงูว่า
ครับ มันไม่มีรูหูครับ
ไม่มีหู
ครับ
นะฮะ
กลายเป็นของเล่นดีๆเลย
ก็ไม่ได้กลัวอะไร
ไม่ได้กลัวอะไรแถมจะไม่รู้อะไรเลยด้วยนะไม่รู้ว่ามีกระดิ่งอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ครับส่วนกรวดที่บอกว่าครุขระแล้วงูจะไม่เลื้อยผ่านเป็นไปไม่ได้เลยเพราะงูเนี่ยเกรดของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเขาสามารถเลื้อยผ่านกรวดก้อนหินสบายๆ
ครับ ใช่ครับ ครับ
สุดท้ายน้ำมันก๊าซ
การ ก็เหมือนกันครับ
สบายเลย
เหมือนกัน
ก็เลื้อยผ่านสบายเลย
ก็สามารถเลื้อยผ่านได้
ครับ
กลิ่นน้ำมันก๊าซเนี่ยแรง
ใช่ครับเราอยู่ตรงนี้เรายังได้กลิ่นเลยนะครับแต่งูก็เลื้อยปกตินะครับไม่ได้เลื้อยหนีอะไรนะครับ
แต่งู นะ คืองูคงได้กลิ่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวกลิ่นนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เขากลัวจริงๆที่สุดเนี่ยไม่ใช่ของที่เราเอามาทดสอบ
ครับ
แต่เป็นคนเนี่ยแหละที่เขากลัวเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คนเจองูมีอยู่2อย่างไม่วิ่งหนีก็ตีงูตาย
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงูโดนตีตายมากกว่างูกัดคนตาย
ครับ
น้องๆครับสัตว์มีพิษอันตรายใกล้บ้านยังไม่จบนะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีมาให้น้องๆชมกันอีก1ชนิดครับ เจ้าตัวนี้ตัวเล็กแต่พิษรุนแรงไม่เบาเลยนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพราะสัตว์พูดไม่ได้
จึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak